สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอีก
สวัสดีครับ ทีวีนะครับผมอยากจะบอกว่าช่องเนี้ยถ้าเกิดคนเพิ่งจะมาดูกันเนี่ยพวกเราทำอะไรให้เขาดูกันบอกเขาไปดิ
ครับเราก็จะนำเสนอภาพวิดีโอวิถีการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกในประเทศเยอรมันหรือประเทศอื่นๆในยุโรปนะครับ
ในอนาคตอาจจะมีประเทศอื่นเข้ามาอีกแต่ตอนนี้
ประเทศเยอรมันไปก่อนหลักๆใช่หลักๆก็เป็นประเทศเยอรมันก่อนตอนนี้เรื่อยๆไปก็จะมีประเทศอื่นๆในยุโรปครับเรานำเสนอวิธีการใช้ชีวิตและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในต่างประเทศการอยู่การกิน
จะเป็น vlog ให้ทุกคนได้ดูกัน ถ่าย ก็ ใช่ก็เป็นไปกินไปเที่ยวแล้วอาจจะคุยกันตลกตลกกันด้วยนะ
ครับ เอาแบบไม่มีเราไม่ซีเรียสอะไรกัน
สนุกสนุกกันนะเราพูดเล่นกัน
เอาชิวๆสนุกสนุกขำๆ
สนุกด้วยกันแล้วหลังจากวิดีโอนี้ที่ดูกันเสร็จนี่ไปดูวิดีโออื่นที่เราโพสต์กันแล้วได้รู้ว่าเราทำอะไรกันบ้าง
ภาพสวยๆวิวสวยๆจากวิดีโอก่อนหน้านี้ก็มีให้ชมเยอะแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจยิ่งช่วงนี้โควิดนะครับผ่านมาเลยครึ่งปีไปแล้วประเทศไทยตอนนี้ก็ปิดประเทศนี่บินออกต่างประเทศไม่ได้ต่างชาติก็บินเข้าเมืองไทยไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ไม่สามารถมาเที่ยวต่างประเทศได้ดังนั้นก็ถือโอกาสเป็นซะว่าดูวิดีโอของพวกเราแล้ว
จะได้เตรียมตัวอาจจะไปอยากไปเที่ยว
หรือว่าลิ้มรสชมการเที่ยวไปในวิดีโอไม่ต้องเสียตังค์มาเที่ยวเองไม่ต้องเสียเวลา
ดูไปก่อน
ใช่ดูไปก่อน
เป็นอาหารตาไปก่อน
ถ้าชอบแล้วเผื่อมาเที่ยวเองอะไรอย่างนี้เผื่อมีที่ที่ท่านผู้ชมชอบหรือยังไม่เคยไปแล้วอยากมาอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่แนะนำตัวของพวกเรานี่ก็อีก
แอร์
พวกเราสองคนคือ
อีกแอร์
ทีวี